สวัสดีครับนี่คือเพจมนต์ขลังเมืองไทยเมืองธรรม เปิดตำนานพระสังกัจจาย พระมหาศิลาสิริจันโท พระครูปริยัติวรสาร พระมหาชำนิท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหารตำบลธงธานีอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเล่าว่า ช่วงราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระมหาศิลาสิริจันโทหรือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ท่านจำพรรษาที่วัดสันติวิหารตำบลธงธานี อำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด ทำหน้าที่เป็นครูสอนหนังสือพระเณรในวัดและติดตามหลวงพ่อสมานธรรมลักขิโตท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหารในขณะนั้น ซึ่งถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ดัง ของทางภาคอีสานอีกท่านหนึ่งในสมัยนั้นโดยทั้งสองท่านได้ร่วมกันพัฒนาศาสนสถานวัดจนเจริญรุ่งเรือง มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ด้วยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ท่านเป็นพระที่ใฝ่ศึกษาเรียนรู้อย่างรอบด้าน ท่านได้ร่ำเรียนวิปัสสนาและเรียนอักษรธรรมลาว และอ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลาน สายสมเด็จลุนจากสปป.ลาว หลายฉบับ ศึกษาจนแตกฉานถึงขั้นสามารถเข้าใจถึงภาษาสัตว์ต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ บ่อยครั้งที่ท่านทำหน้าที่แปลภาษาสัตว์ร่วมกับหลวงพ่อสมานให้พระสงฆ์สามเณรภายในวัดได้รับฟังในขณะที่ท่านทำการสอนหนังสือ อีกทั้งยังรับหน้าที่เป็นพระสวดปาติโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา อันหนึ่ง นอกจากหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทจะมีความแตกฉานด้านปริยัติ ยามว่างจากวัดปฏิบัติประจำท่านยังออกธุดงค์ปลีกวิเวกไปตามป่าเขาในหลายจังหวัด และยังเคยธุดงค์ข้ามแม่น้ำโขงไปยังภูเขาควาย ประเทศสปป.ลาว พบกับครูบาอาจารย์พระเกจิอาจารย์ชื่อดังภาคอีสานหลายรูปอาทิหลวงปู่ทองมาถาวโร หลวงพ่อบุญมี สิรินทโรเป็นต้น ทั้งนี้ ในขณะที่หลวงปู่จำพรรษาที่วัดสันติวิหาร ท่านได้ตั้งใจ ใฝ่ปฏิบัติยึดคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งเรื่อยมา อีกทั้งหลวงปู่ท่านในสมัยนั้นยังเป็นพระหนุ่มไฟแรงนอกจากข้อวัดปฏิบัติทางศาสนาที่ท่านเคร่งครัดในทางปฏิบัติแล้ว ท่านยังเป็นพระที่มีอารมณ์ขันในสาระอีกด้วย หลวงปู่มีความเมตตากรุณาต่อญาติโยมและสรรพสัตว์ทั้งหลายกิจวัตรประจำวันของหลวงปู่หรือพระมหาศิลาสิริจันโทในสมัยนั้น ที่ท่านชอบทำก็คือการแกะพิมพ์ บล็อกพระเครื่องวัตถุมงคลด้วยมือของท่าน โดยใช้หินอ่อนเป็นแม่พิมพ์บล็อกทำสร้างพระเครื่อง ด้วยดินเหนียวหรือมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากธรรมชาติที่ท่านจะสามารถหามาได้หรือบางครั้งก็มีญาติโยมนำมาถวาย ท่านจะใช้เวลาว่างจากการปฏิบัติธรรม ทำสิ่งนี้อยู่บ่อยครั้ง จนสิ่งที่ท่านทำสำเร็จด้วยความภาคเพียรพยายาม ส่วนพระเครื่องที่ท่านทำขึ้นมาท่านก็แจกจ่ายให้กับพระเณรญาติโยมที่มาคอยอุปถากวัดวาอารามอยู่เนืองๆ พระมหาชำนิเล่าต่ออีกว่า อยู่มาวันหนึ่ง หลวงพ่อสมาน ธรรมลักขิโตท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหารในขณะนั้นท่านได้นิมิตเห็นพระมหากัจจายนะ หรือพระสังกัจจาย ซึ่งเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในพระอิสิติมหาสาวกของพระโคดมพุทธเจ้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นองค์ท่านสีเขียวมรกตพร้อมทอดบันไดสีทอง เหลืองอลาม จากสวงสวรรค์ ลงมายังวัดสันติวิหาร และพระองค์ท่านยังเปล่งวาจาออกมาสามครั้งคำว่า กัจจานะ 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 ซึ่งปัจจุบันพื้นที่ตรงนั้นเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปพระมหากัจจายนะองค์ใหญ่ซึ่งหลังจากนิมิตได้ไม่นาน หลวงพ่อสมานและหลวงปู่มหาศิลาพร้อมญาติธรรมชาวตำบลธงธานีและลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ก็ได้ช่วยกันสร้างพระมหากัจจายนะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปองค์แรกของวัดสันติวิหารและทางวัดสันติวิหาร ก็ได้ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอยู่เรื่อยมาตราบเท่าปัจจุบัน